สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card อีกแล้วค่ะ แต่วันนี้พิเศษนิดนึง เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบให้เลือกนะ ที่ 4 ใบ 4 กองให้เลือก ซึ่งหัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่ใครหลายๆคน request มากันค่อนข้างเยอะนะคะว่า คนเก่า อันนี้ย้ำนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถามหาคนเก่าก็ปิดคลิปไปได้เลยนะคะ คนคุยคนเก่าหรือแฟนเก่า เขาจะกลับมามีสัมพันธ์อีกครั้งกับเราไหม ความสัมพันธ์ในที่นี้อาจจะกลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งหนึ่งไหม กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งไหม กลับมามีความรู้สึกที่ดีๆให้กันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเรามีไพ่ทั้งหมด 4 ใบเนาะให้เลือกมาดูกันว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับเราณตอนนี้ แล้วตัวเขาเองคิดที่จะกลับมาไหม แล้วเขาจะมีคอมมิชเมนต์ยังไงนะ สิ่งที่ตัวคุณจะต้องทำก่อนเปิดไพ่ณตอนนี้นะก่อนที่จะทำการรับฟังคำทำนายในตอนนี้ คือให้นึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงหน้าเขาแล้วเลือกไพ่ได้เลยนะคะ ไพ่ใบที่1ค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบที่3จ้ะ และไพ่ใบที่4นะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยแล้วกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปไม่ยาวนะ จะเป็นคลิปสั้นๆนิดนึงนะคะ ก็จะไม่ยาวมากเนาะเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบที่1เลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ คุณผู้เลือกไพ่ใบที่1คือใครเอ่ย ขออนุญาตเปิดไพ่คุณนิดนึงนะว่าคุณคือใคร คุณคือใคร ใบที่1คุณคือใครคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่1นะโอ้ไพ่ตก ขออภัยค่ะนะ ใบที่1คุณคือใครคะ คุณคือใครคะนะ คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ คลิปนี้นะ คุณคือ5ดาบโอเค โอเคสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะโอเค แอบ reverse นะ คุณคือผู้ที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมค่ะ มิถุนตุลกุม โบเห็นราศีธาตุไฟค่อนข้างเยอะเนาะ เมษสิงห์ธนูด้วยนะ มิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนู และก็จะมีในราศีพฤษภด้วย อันนี้คือ energy ของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือคุณเองนะคะ อาจจะเกิดในวันที่ 5 วันที่ 2 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 8 12 14 15 18 20 21 22 24 25 28 นะ ทีเนี้ยด้วยตัวคุณเนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องตัวคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบนะคะชอบ อิสระเป็นคนรักอิสระเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะทำอะไรก็ตามมักทำด้วยสิ่งที่ตัวเองชอบเอาสิ่งที่ตัวเองชอบเป็นหลักอะค่ะนะเป็นคนใจร้อนนะและทำอะไรในช่วงระยะเนี้ยด้วยความใจร้อนของคุณช่วงนี้คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะต้อง balance ชีวิตตัวเองนิดหนึ่งเนาะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการ เข้าสังคมในช่วงระยะเนี้ย ด้วยความที่เราเป็นคนที่ ชอบทำอะไรด้วยตัวเองอะค่ะไม่ชอบทำอะไรร่วมกับคนอื่นช่วงนี้ก็เหมือนจะมี เกณฑ์ที่จะต้องได้ทำงานร่วมกับคนอื่นนะยังไงก็ อย่าใจร้อนนะ <laughs> หน้าไพ่แอบบอกมาว่าอย่าใจร้อนนะคะอันนี้คือความเป็นตัวคุณเนาะคุณเป็นคนที่คิดไวทำไวเหมือนกันนะ คิดไวทำไวเหมือนกันแล้วก็จะมีเรื่องมงคลดีๆเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตคุณด้วยที่นี่ขออนุญาตดูนิดนึงว่าเขาคือใครคะ เขาคือใคร เขาที่คุณถามถึงคือใครคะ เขาที่คุณถามถึงและนึกถึงคือใครคะ เขาคือคนที่เกิดใน ราศีมิถุนตุลกุมเหมือนกันนะคะแล้วก็มีความเป็นแม่ทุกสถาบันอย่างราศีกันนะคะเห็นความเป็นราศีกันนะคะ กันพฤษภ ธนู กันพฤษภแล้วก็มังกรขออภัยค่ะกันพฤษภมังกร มิถุนตุลกุมนะคนคนนี้จะเป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะแล้วก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยคนรอบตัวค่ะแต่คนคนนี้ออกแนวเจ้าชู้นะมีความเจ้าชู้มีความเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะแล้วก็แอบเหมือนช่วงนี้ตัวเขาเองมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้ด้วยนะเหมือนเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเปล่า หรือว่าคู่ครองของเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์แฟนของเขาอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วตัวเขากำลังตัดสินใจที่จะเหมือนกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะต้องเลือกอะค่ะนะเลือกที่จะอยู่กับคนของเขาหรือว่าที่จะไปต่ออะไรอย่างเงี้ยโบคิดว่าคุณน่าจะรู้เรื่องราวพวกนี้ด้วยนะอันนี้คือ energy ของตัวเขานะแล้วก็ตัวคุณทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า เขาคนนั้นนะคะคนเก่าของคุณคนคุยเก่าหรือคนที่อยู่ในชีวิตที่คุณกำลังคิดถึงที่เขาติดอยู่ในหัวคุณคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เนี่ยเขาคิดจะกลับมาหาคุณไหม นะเขาคิดโอ้โหไพ่กระจุยกระจายเลยค่ะกองที่หนึ่ง โอ้โห ไพ่มันตกเนาะแต่ว่า เราจะไม่เก็บไพ่ที่ตกนะ จะไม่เปิดไพ่ที่ตกนะแต่จะเปิดไพ่ใบใหม่อ่ะ เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหมดูสิ เขาจะกลับมาไหมอ่ะ เขารู้สึกกับคุณยังไงอ่ะแล้วเขาจะกลับมาไหมอ่ะ โอ้โห เอาจริงๆนะคนคนนี้เหมือนคนอายุน้อยกว่าคุณปะเขาอายุน้อยกว่าคุณปะ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าคุณเขาก็น่าจะเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบบริหารเสน่ห์เป็นคนชอบบริหารเสน่ห์เป็นคนที่ มีคนคุยเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วที่สำคัญเลยตัวเขาเองค่อนข้างที่จะ ช่วงระยะนี้อ่ะเขาขัดแย้งกับความรู้สึกตัวเองมากๆเลยเขาอยากกลับมาหาคุณนะ <laughs> เมื่อก่อนทำไมมีกำแพงใส่กันอะไรใดๆไม่รู้แต่เขาออกมาจากกำแพงแล้วนะเขา อาจจะมีอีโก้เนาะเมื่อก่อนนะกับคุณนะ แต่ตอนนี้ เขากำลัง รอจังหวะที่จะติดต่อกลับมาหาคุณอยู่หรือเขาอาจจะกำลังติดต่อคุณอยู่ก็ได้นะตอนนี้นะแต่แค่ว่าเขายังไม่ได้พูดยังไม่ได้สื่อสารกับคุณในเชิงที่ว่ากลับมาคบกันไหมกลับมาอะไรกันไหมเพราะเขาเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวเขาเขารู้สึกว่าด้อยค่ามากเลยตอนนี้จริงๆนะคะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีศักยภาพในการที่จะ ดูแลคุณได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าที่จะพูดแต่ถ้าถามว่าเขากลับมาไหมเขากลับมา เขาออกจากกำแพงของเขาแล้วเขาออกจาก สิ่งที่เขา รู้สึกผิดมาก่อนหน้านี้แล้วเขามีความรู้สึกผิดกับคุณ รู้สึกผิดกับคุณแล้วก็อยากจะกลับมาหาคุณแต่ใดๆแล้วตอนนี้เขาอยากจะทำให้ตัวเองพร้อมก่อน นะถ้าเป็นไปได้นะเหมือนเขารอคุณว่าเหมือนเขารอให้คุณแบบพูดดีกับเขาหรือว่าให้คุณทักหาเขาให้คุณแบบสื่อสารกับเขาก่อนด้วยเหมือนเขารอนะแต่ว่าคนคนนี้จะช้านิดนึงจะช้าทำอะไรช้านะ แล้วก็เหมือนเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรสักเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือคนกองที่หนึ่งนะสรุปก็คือเขากลับมานะเขากลับมานะกองที่หนึ่งนะ ต่อไปค่ะเราไปดูกันที่มูฟกันไปต่อที่กองที่2นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ใบที่2นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2ใบนี้ นะคะ ผู้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณคือใครคะ คุณคือใครคะไพ่ใบที่2คุณคือใครคะ คุณคือใครคะ คุณคือ มีนกรกฎพิจิก จริงๆก็มีแทบทุกราศีเลยนะ <laughs> มีความเป็นกันด้วยนะมีราศีกันด้วยนะมีนพฤษภ มีนกรกฎพิจิกมีกันมีพฤษภ มังกร เห็นไหม มังกรเต็มๆเลยจ้ามังกรเต็มๆเลยตามนี้เลยค่ะขออนุญาตขยับน้ำหอมนิดนึงนะคะใครอยากจะบูชาน้ำหอมนะเดี๋ยวโบให้ดู texture น้ำหอมกันหลายๆคนถาม texture น้ำหอมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะน้ำหอมถวายองค์เทพนะคะใครสนใจอยากจะบูชาก็ทักส่วนตัวมานะคะ อ่ะ คราวนี้ใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ เพิ่มเติมก็แอดไลน์ ID มาหาโบได้เลยเช่นเดียวกันนะคะนะ energy ของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณเป็นผู้ที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะพฤษภกันย์มังกรหนักๆไปที่ราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรด้วยนะ คุณ มีความรู้สึกว่านะตอนนี้คุณเหงาเนาะคุณออกแนวแบบเหงาๆแล้วก็อยากได้คนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณพอสมควรเหมือนชีวิตคุณน่ะกำลังไปได้ดีเลยในช่วงระยะเนี้ย เหมือนงานก็เริ่มจะดีเงินก็เริ่มจะดีมีโชคลาภเข้ามามีคนเข้ามานะพูดก็พูดเถอะเหมือนคุณจะถูกหวยมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์พราวมากๆเลยตอนนี้แต่ทำไมแอบเป็นคนขี้เหงาก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้คือ energy ของคุณนะทีนี้เราไปดูเขากันนิดนึงค่ะเขา นะเขาคือใครเขาคือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันย์มังกร พฤษภกันย์มังกรมีกรกฎด้วยนะคะมีกรกฎด้วยแล้วก็เห็นเป็น energy ของคนที่เกิดราศีกันย์ ราศีมิถุนนะคะราศีกันย์มิถุนกรกฎนะคะเมื่อกี้โบลืมบอกไปว่าคุณอาจจะเกิดในวันที่1วันที่4นะ10 11 14 21 24 31ก็ได้นะเมื่อกี้นะตัวคุณนะ แล้วก็มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข1กับเลข4เยอะๆนะคะสำหรับตัวคุณนะแล้วตัวของเขาเนี่ยเหมือนมีตัวเลขที่เกิดในชีวิตนะคะติดเลข8เนาะ8 18 28เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข8ทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะเบอร์มือถือติดเลข8ค่อนข้างเยอะเกิดในราศีพฤษภกันย์มังกรมีความเป็นกันย์ค่อนข้างสูงมีความเป็นมิถุนค่อนข้างสูงมีความเป็นกรกฎค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเขาเองอะค่ะคิดถึงคุณบ้างไหมแล้วเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคนที่คุณแบบคิดถึงอยู่นะตอนนี้นะ คนที่คุณแบบนึกถึงเขาเอาหัวออกจากเขา เอาเขาออกจากหัวไม่ได้กันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาแบบคิดยังไงนะ โอ้โห ลังเลเนาะดูเหมือนเป็นคนแบบลังเลไม่มั่นใจในตัวเองเลย กลับมานะ กลับมาแต่ว่า กลับมาแต่กลับมาในลักษณะไหนรู้ไหม อยากให้คุณมาอยู่ใน ส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาแต่ เขาอยากให้คุณเป็นคนที่สามอะค่ะ เป็นคนที่แบบ เอาตรงๆไหม ออกแนวแบบ เป็นตัวเลือกของเขาอะ เหมือนเขาแบบ เขามีคนของเขาอยู่แล้วอะค่ะแล้วถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณมากๆเลยเขาพยายามลืมคุณพยายามบล็อกพยายามปิดตายพยายามเอาตัวเองเอาใจออกจากคุณแต่ทำไม่สำเร็จเขาก็เลยได้แค่ balance ความรู้สึกของตัวเองพยายามเหมือนทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นแต่จริงๆแล้วคิดถึงคุณคิดถึง moment ที่คุยกัน อยากให้อยู่ในชีวิตของกันอยู่นะเป็นเพื่อนกันก็ยังดีเป็นอะไรก็ยังดีแต่ความหวังลึกๆคือเขาอยากให้คุณนะคะเป็นคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์ของเขาเลยอะ อาจจะอยู่ในรูปแบบของลักษณะของมือที่3ก็ได้เพราะเขาคงมีคนของเขาแล้วอะค่ะ นะอันนี้คือสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะซึ่งโบก็มองว่าเขามีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณแต่ก็แอบแบบเอาเปรียบคุณเหมือนกันเนาะไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเคแต่ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะแต่ไพ่มันไม่มี moment ของความเป็นคู่นะแต่คิดไว้แล้วแหละเพราะไพ่ The Devil ขึ้นแล้วก็มี The High Priestess ขึ้นนะคะแอบคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า ผิดเรื่องราวของอยากจะดึงต่างคนต่างอยากจะดึงกันมาเพื่อให้ทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมแต่เบรกไว้เลยค่ะถ้าเกิดว่ามันอะไรที่ไม่ควรที่จะทำไม่ควรที่จะเป็นก็ไม่ต้องให้มันพยายามเป็นไปเนาะก็ตามนี้เลยค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะเราไปกันต่อเลยค่ะนะคนที่เลือกไพ่กองที่2จบแล้วนะคะต่อไปเราไปที่ กองที่3เราจะไม่ตัดคลิปนะ <laughs> โบเป็นคนที่ชอบอัดคลิปยาวๆเลยอะไม่ค่อยตัดคลิปนะอ่ะต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะหรือกองที่3ค่ะ นะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณคือใครแล้วเขาคือใครคุณคือใครแล้วเขาคือใครคุณคือใครแล้วเขาคือใครคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ นะ คุณคือ10ดาบคุณคือ The World ว้าว คุณคือ5ถ้วยค่ะ และคุณก็คือ The Emperor คือคุณ perfect มาก <laughs> คุณคือ perfect นิดคนหนึ่งอะค่ะนะชีวิตของคุณนั้นต้องบอกเลยว่าโลดแล่นแล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นที่แบบหมายปองของใครหลายๆคนแต่คุณน่ะ เหมือนคุณเพิ่งพิจารณาอะไรบางอย่างในชีวิตเหมือนเพิ่งจะค้นพบสัจธรรมอะไรบางอย่างในชีวิตนะ เหมือนแบบช่วงระยะนี้คุณดู มี passion ในการใช้ชีวิตจนลืมดูแลตัวเอง ระวังปัญหาสุขภาพเรื่องการนอนหลับเรื่องหลังเรื่องสะโพกนะคะแล้วก็ขา นะระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องการนอนอะไรอย่างเงี้ยนะก็หาเวลาดูแลตัวเองด้วยนะคะทีนี้โบจะบอกว่า energy ของคุณเป็นอะไรที่แบบว่า perfect คนมองเข้ามาคือคุณ perfect มากๆคุณสามารถเปิด choice เปิดตัวเลือกได้เลยแต่ว่าคุณไม่ทำนะแต่ว่าคุณไม่ทำคุณก็ยังรอคอยคนที่คุณรักคุณคิดถึงอยู่นั่นอาจจะหมายถึงคนคนนี้ที่คุณกำลังมาดูอยู่ก็ได้ทีเนี้ยคุณมี ลัคนาราศีดาวจันทร์นะคะเป็นคนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมนะคะมิถุนตุลกุมมีความเป็นมองเห็นความเป็น ราศีกันด้วยแล้วก็ราศีเมษด้วยเมษและพฤษภด้วยนะคะนะคุณอาจจะเกิดใน วันที่1นะคะวันที่5วันที่1วันที่5 10 11 15 20 21 25นะแล้วก็31ก็ได้30 31ก็ได้นะคะมีตัวเลขที่ติด เลข1เลข0แล้วก็เลข5ในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะนะอ่ะ ทีนี้ไปกันต่อมีมิถุนด้วยนะมีมิถุนเมื่อกี้พูดไปยังมีมิถุนด้วยนะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ การเดินทางรักในการเดินทางชอบเที่ยว นะอันนี้คือตัวคุณส่วนตัวเขาล่ะขออนุญาตดูเขานิดนึงเนาะเขาคือใครคะ เขาคือใครคะโอ้ไพ่พระขึ้นเลย เขาคือผู้ที่โอ้ไพ่พระขึ้นเนาะ ไพ่พระขึ้นไพ่พระขึ้น เขาคือคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะพฤษภกันมังกรมีความเป็น ตุลมีความเป็นราศีตุลนะคะมิถุนตุลกุมนะคะในตัวด้วยแล้วก็มีราศีเมษโบเห็นราศีเมษด้วยนะ มีความเป็นราศีเมษด้วยทีเนี้ยตัวเขาเองอ่ะเหมือนมีการ ลงทุนลงแรงเริ่มต้นทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตของเขามันมีการเริ่มต้นนะคะซึ่งการเริ่มต้นของเขาโบมองว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินนะเหมือนตอนนี้เขากำลังโฟกัสชีวิตของเขาไปอยู่ณจุดที่เรียกว่าเป้าหมายในชีวิตขั้นสูงสุดเลยก็คือความประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินอันนี้คือขั้นสูงสุดของเขาเลยนะถามว่าณตอนนี้เขา มีโมเมนต์คิดถึงคุณไหมเท่าที่ดูจากหน้าไพ่ตอนนี้เขาเอง ยังไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะยังเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะทีเนี้ยเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเขาเองอะค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3คนที่คุณมา ถามถึงเนี่ย เขาอยากกลับมาหาคุณไหมเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าแล้วเขามี เซอร์ไพรส์นะคะ มี commitment อะไรกับคุณไหมนะตอนนี้นะ อยากกลับมาหาคุณไหม ขัดแย้งกับตัวเองเนาะ โอ้โห เอาตรงๆนะ เอาตรงๆนะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ตอนนี้ เรื่องคุณแทบไม่มีในหัวเลยอะ เขากำลังวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะตำแหน่งแล้วก็ อะไรก็ตามที่มันเป็นชีวิตของเขาอะค่ะเขากำลังฝึกความอดทนของตัวเองอยู่แล้วเขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาต้องยิ่งใหญ่เขาต้องโตเขาต้องถึงเวลาที่เขาต้องโตได้แล้วเหมือนคนคนนี้เขามี passion สูงมากๆเลยในการใช้ชีวิตนะอาจจะเห็นว่าคุณเป็นถึง The World The Emperor อยากจะโชว์ power อะไรให้คุณดูก็ได้ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเลิกกันในลักษณะของการที่แบบเขายังไม่พร้อมเขายังไม่อะไรหรือว่าคุณอาจจะแบบว่า move on ออกจากเขาก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะโบมองว่าเท่าที่ดูจากหน้าไพ่เหมือนคุณ move on ออกจากเขาไปก่อนค่ะไม่ใช่เขา move ออกจากคุณนะเขาก็เลยอยากจะแบบว่าอยากทำให้คุณเห็นอยากโชว์อยากแบบให้เห็นว่าเฮ้ยฉันก็มีดีของฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เป็นคนที่แบบ สามารถแบบ สตรองและอยู่ได้โดยที่ไม่มีเธอณตอนนี้ถามว่าเขาอยากจะกลับไปหาคุณไหมหรือว่าเขามีเกณฑ์ที่จะกลับไปหาคุณไหมเขาไม่มีอยู่ในหัวเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3จริงๆนะมันชัดเจนมากๆว่าเขาโฟกัสที่ตัวเอง นะแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาปากแซบมากๆถ้าเขาพูดถึงคุณเขาก็พูดถึงคุณในลักษณะที่แบบว่าเอ้ยคนนั้นน่ะหรอคนนี้หรอไม่ต้องพูดถึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยไพ่ควีนดาบขึ้นนะคะแอบเป็นคนปากแซบพอตัวนะใครที่อยู่ในอดีตของเราเขาพูดถึงในทางที่แบบอันนั้นหรอเนี่ยหรอคือแบบแอบแบบนิสัยแบบ เมามอยนิดนึงอ่ะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะก็จะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นยังไง I don't care นะไม่ต้องสนใจนะปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปตาม น้ำตามดินตามลมฟ้าอากาศไปเลยนะกองที่3นะ วีเจ็บจีเด้อไปค่ะไปกันต่อกับผู้ที่เลือกไพ่กองที่4นะคะหรือใบที่4ใบนี้ คนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะใบนี้นะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าเอาออกมาดูกันดีกว่าว่า เขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะเมื่อกี้ไพ่ใบที่3คือแบบ นะ สับมากเลยนะเขาสับคุณมากเลยนะแล้วคุณคือคุณเป็นถึงแบบ The Emperor อ่ะคุณแบบคุณโลดโล perfect อ่ะเชื่อเลยว่าคุณต้องเป็นคน move ก่อนมีความรู้สึกประมาณนั้นนะอ่ะไพ่กองที่4นะคะคุณคือใครคะคุณคือใคร ว้าวคุณคือ The Sun ผู้ประสบความสำเร็จนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ว้าวดูปากมาบอกความสำเร็จ6ดาบเอ้ย6ไม้เท้ามาเลย โอ้โห โอ้โห ไพ่คุณดีมากค่ะไพ่กองที่4สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่4นะคะคือผู้ที่เกิดในราศีคุณอาจจะเกิดใน ดาวจันทร์ราศีลัคนาเมษสิงห์ธนูนะคะมีความเป็นเมษสิงห์ธนู แล้วก็ มีความเป็นราศีมีนด้วยนะมีความเป็นราศีมีนด้วยนะ แล้วอาจจะเกิดในวันจันทร์หรือวันอาทิตย์ด้วยนะอันนี้คือความเป็นตัวคุณนะคะในชีวิตของคุณนะคะคุณอาจจะเกิดวันที่6วันที่9 16 19 26 29หรือเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะคะอาจจะติดเลข6เลข9เยอะๆเนาะเลขทะเบียนบ้านเนี่ยเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถเบอร์มือถือติดเลข6เยอะๆหรืออาจจะประกอบอาชีพราชการหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับราชการก็ได้ทีนี้คุณน่ะเป็นคนที่มี passion ในการใช้ชีวิต พอสมควรนะมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนนะเสพติดความสำเร็จค่ะเสพติดความสำเร็จเสพติดความสุขนะคะซึ่งหลายๆคนก็มีนั่นแหละนะก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้เหมือนตัวคุณเองรู้สึกได้ว่าคุณมีพลังงานบวกแบบล้นๆเลยนะใครที่แบบว่ามาแบบทรงแบบลบๆแบบคุณเมินใส่เลยอะคุณตัดทิ้งหมดเลยอะค่ะอันนี้คือความเป็นตัวคุณนะทีนี้เรามาดูเขากันดีกว่า เรามาดูเขากันดีกว่าคนที่คุณคิดถึงคนที่คุณนึกถึงนะ ไพ่ The Devil ขึ้นในพิกัดของความสำเร็จของคุณ <laughs> เอ๊ยยังไงเนี่ย เขามีความเป็นคิงเนาะ เขา คนนี้ที่คุณถามถึงนะ เกิดในราศีมังกร นะคะมีความเป็นมังกรมีความเป็นเมษนะมีความเป็นมังกรมีความเป็นเมษมิถุนตุลกุมพฤษภ กันมังกรด้วย มีมีนกรกฎพิจิกด้วยทำไมมันเยอะเหมือนกันแอบเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็มีตัวเลขในชีวิตนะคะที่ติดเลข4นะเช่นเกิดวันที่14วันที่4 14 24นะมีเลขท้ายบัตรทะเบียนบ้านทะเบียนรถเบอร์มือถือติดเลข4ค่อนข้างเยอะ นะ เขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาเป็นคน เสพติดเรื่อง18บวกแล้ว เป็นคนมีความต้องการสูงแล้วก็ใครที่ไม่สามารถให้เขาได้เขาเมินเลยอันนี้คือตัวเขา คุณกับเขาที่เลิกหรือไม่ได้คุยกันอาจจะเป็นเพราะคุณปฏิเสธความสัมพันธ์ประมาณนี้กับเขาก็ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะ move on ออกจากคุณหรือตัวคุณอาจจะ move on ไปโฟกัสที่เป้าหมายของคุณก็ได้เพราะว่าเหมือนเขาแบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเจอกันทีก็จะคุยแต่เรื่องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยากได้คุณอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยเลือกที่จะ move on ออกจากเขาไปทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะกลับมาไหม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะกลับมาไหมนะคุณกับเขาจะได้เจอกันไหมนะสำหรับคนที่หายกันไปหรือเลิกลากันไปหรือ บล็อกกันไปหรือใดๆก็ดีนะเขาจะกลับมาไหมคนที่คุณกำลังถามถึงอยู่นะตอนนี้ มีมาแน่ๆมาไวมาก <laughs> มาเลย มาแบบโอ้ my god ร้องโอ้ my god เลยนะ ธรรมดาเนาะเป็นคนที่แบบว่า เขาเป็นคนแบบ เขาเป็นสายเปย์ไหมคนเนี้ย เหมือนเขารู้ว่าคุณชอบอะไรอ่ะเหมือนเขารู้ว่าคุณชอบเงินนะ เหมือนเขารู้ว่าคุณชอบเงินเหมือนเขารู้ว่าคุณชอบความสบายเหมือนเขารู้ว่าคุณชอบอะไรที่มันเติมเต็มชีวิตคุณได้อ่ะคุณเป็นคนชอบความสำเร็จเหมือนที่โบบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าคุณเป็นคนเสพติดความสำเร็จเสพติดเรื่อง อะไรก็ตามที่มันทำให้ชีวิตคุณดีอ่ะ เขาก็เลยรู้ว่าคุณชอบอะไรแบบเนี้ยถามว่าเขามาไหมอ่ะดูดิดูไพ่ The Chariot ขึ้นดิ มาไหมล่ะมาแบบด่วนจีอ่ะด่วนมากด่วนแบบด่วนด่วนมากเร็วๆนี้เลยนะอาจจะเจอกันนะภายในระยะเวลา6วัน6สัปดาห์6เดือนก็เป็นไปได้นะคะนะคนคนนี้ยังไงก็มาแน่นะแล้วความสัมพันธ์ในที่เนี้ยให้ระวังไว้ให้ดีเถอะเพราะว่าเขาไปโฟกัสเรื่อง อย่างว่ามีความต้องการเรื่อง อย่างว่านะก็ ยังไงก็ถ้า มีโอกาสได้กลับมาเจอกันมาอะไรกันถ้าเกิดว่าเป็นคนรักที่ ออกไปจากชีวิตแล้วกลับมาอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าได้มาแต่งงานกันมาเป็นคู่กันมาอยู่ด้วยกันหรือว่ายังไม่ได้แต่งงานหรือใดๆทั้งสิ้นคุณรอเขาอยู่ก็ระวังมีน้องนะคะระวังท้องระวังมีน้องด้วยนะคะเพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้น ที่ตำแหน่งของคุณ ในการเริ่มต้น อันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะก็เซฟไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากมีก็อันนี้ก็แล้วแต่นะคะก็มีโอกาสที่จะมีได้นะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่4ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้วันนี้ทุกๆคน ได้รับสารที่ดีๆไปอะไรที่ดีๆก็ทิ้งไว้อะไรที่ดีๆก็น้อมรับไปอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่นะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ